สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีตอนเช้า Norway เด้อ ตอนนี้ 7 โมงครึ่งแล้ว สิมาใส่เบ็ดพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ ใส่เบ็ดอยู่กลางทะเลเมืองนอกเขาเจ้าใส่จั่งใด เมื่อคืนนี้มาใส่เหยื่อไว้แล้ว ตอนเช้านี้สิมาเอาเบ็ดลง มาเบิ่งนำกันเด้อ เป็นจั่งใด แม่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจจ้า สิพามาเบิ่งการใส่เบ็ดอยู่เมืองนอกจ้า เป็นจั่งใด อยู่นี่เขาเจ้าฮ้องลี่นะ สิไปใส่เบ็ดอยู่กลางทะเลจ้ะ หย่อนเบ็ดลงไป แล้วจั่งสิมาเก็บทีหลัง ไปเบิ่งเด้อว่าเบ็ดอยู่เมือง Norway เป็นจั่งใดจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า บรรยากาศยามเช้า ฝนกะตกปอยปอยพี่น้องเอ้ย หนาวละ ไปเบิ่งการใส่เบ็ดนำกันเด้อจ้า <laughs> เป็นพวงเป็นสายเลย ถ้าเบิ่งเด้อจ้า นี่ my love เสีย นี่จ้า นี่ไปใส่เบ็ดนำกันจ้า ว่าเป็นจั่งใด ไปเลย สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway ผู้เก่าคนเก่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการใส่เบ็ด เบ็ดอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่เขาเจ้าสิฮ้องลี่นะ มันสิเป็นแบบนี้นะ เห็นบ่ ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเข้ามาส่งกำลังใจ มารับชมคลิป มาสละเวลามารับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดยังบ่ติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจสาวสกลละเบอผู้นี้เด้อจ้า ไปเบิ่งการใส่เบ็ดอยู่กลางทะเลนำกันเลย ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า <laughs> หนาว <laughs> ไปเลยจ้า อุปกรณ์ที่ใส่ก็มีนี่แหละจ้า มีก้อนหินเอาไว้ถ่วง แล้วก็มีไอ้ที่ไว้ลอยน้ำนะ จักเขาฮ้องอีหยัง <laughs> แล้วก็มีนี่ นี่คือเบ็ด นี่คือเบ็ดจ้า เบ็ดเมืองนอก ไปรับชมนำกันเด้อ ฝนก็ตก หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย ฝนตกได้ตอนนี้ จะ 8 โมงแล้ว ยังมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่จ้า กำลังเตรียมจะเอาเบ็ดลงจ้า เอาสมอลงไปก่อน ถ่วง เอาสมอลงไปถ่วง สิเอาสายเบ็ดมัดใส่กับสมอ นี่มัดเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาสมอลงจ้า สิป้อนเบ็ดลงละเด้อบัดนี้ มาชมกันจ้า นี่จ้า เป็นสาย หย่อนเบ็ดลง หย่อนเบ็ดลงจ้า นี่แหละการใส่เบ็ด การใส่เบ็ดเมืองนอกจ้าพี่น้อง การใส่เบ็ดเมืองนอกเป็นแบบนี้แหละจ้า ใส่ไว้ 3 ชั่วโมงจั่งมายาม ค่ะ มายามนำกันเด้อจ้า ใส่เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาเอาก้อนหินถ่วงเบ็ดลงไปจ้า มาทาเบิ่งเด้อ เอาก้อนหิน เอาก้อนหินถ่วงลงไปแล้ว บัดนี้ก็มาเอาลูกตุ้มอันนี้ลอยไว้ Hvor mange timer?
Nei.
ลูกตุ้มลงไปแล้ว อีก 4 หรือ 5 ชั่วโมงจั่งสิมายาม ถ้าเบิ่งนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> ไปลุ้นนำกันเด้อว่าสิได้อยู่บ่ โอ้ย อากาศก็หนาวแท้แหม บ่ายมาอากาศก็เย็นเย็น ไปลุ้นนำกันเด้อว่าสิได้ปลาจักโตพี่น้อง ใส่เบ็ดอยู่กลางทะเล <laughs> สิมาเอาเบ็ดขึ้นพี่น้อง จ้า นี่ ดึงขึ้นมาแล้ว
En liten ur.
ปลาแดง ทอดแซ่บๆ
Større sei.
ปลาไซ ปลาไซ โอ้ ปลาแดง ปลาแดง ปลาแดง
Knøttlita hys. Minste hyse jeg har sett.
โอ้ย เบิ่งนะผู้
Lange der.
นี่จ้า
Knurr og
นี่
<laughs> Det er mye rart. Mange rare sorter her.
ยาวมาเลยจ้า นี่มายามเบ็ดนำกันจ้า
Knurr.
Knurr.
Han knurra. Skal vi se om han får til å knurre.
โอ้ย มีกั้ง ไอ้อย่างเงี้ยงมันปักเจ็บเด้อนี่
Slukt
ลังเงี้ย
Kroken. Ja, litt lang.
Hva?
Hyse.
Hyse.
Eller er det torsk, kanskje? Torsk var det.
Torsk.
Torsk.
ปลา torsk.
Liten torsk.
นี่ ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง ปลาไซ โอ้ย <laughs> นี่
Hæ?
วะ
Stort så var det.
โอ้
Prøve
ปลาใหญ่กัด
Kveite, kanskje, eller noe.
นี่
Ganske stor hyse.
โอ้ Hyse เหรอ
Hyse, ja.
โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
Litt fin størrelse på den.
Hva fisk? เห็นบ่พี่น้อง
Lita hyse, kanskje.
เอาดึงเบ็ดขึ้นมา ดึงเบ็ดขึ้นมา
Litet hyse ta òg. Makrell, tror jeg. <laughs> Makrell.
<laughs>
For mer agn. Sypike, takk. Lange.
Lange. Lange.
Ikke så stor, da. Ganske liten. Sei.
Sei.
Og sluk, da, vet du. Torsk.
Hm?
Nei, ikke torsk. Jo, torsk. Torsk.
Torsk.
Ja.
ปลา torsk โทสน้อย
Liten torsk.
แดดออกแล้ว แดดออกยามแลง 4 โมงแลง <laughs> 50
Det ble nå varmt nå.
<laughs>
Godt og varmt. Egentlig. Hyse.
ปลาแดง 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 ปลาแซ่บ ปลาแซ่บ นี่
Små fisk.
โอ้ย ดึงเบ็ด ดึงเบ็ด ดึงเบ็ดจ้า เห็นบ่พี่น้อง ใส่เบ็ดเมืองนอกค่ะ เขาเจ้าใส่แบบนี้จ้า เฮ็ดเป็นสายนะนี่ ลงทะเลเลย แล้วก็ดึงขึ้นแล้วนี่จ้า ยามแล้วนี่ล่ะ
Små knurr. To små knurr.
Oi. Det er stort så bare.
นี่ล่ะจ้า
Det var liten, da. Så klart å
Nei, vil ikke ha.
Ikke på nå.
โอ้ย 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 Vänta, vänta.
Ja.
โอ้ นี่ได้อีกตัวแล้ว Visa.
Se.
Hva fisk?
Det er sånn som vi fikk her i fjor.
อ๋อ ปลาแซบ คล้ายๆ คือ
Blå stål, vet du.
Blå stål คือปลาคล้ายๆ ปลา อันนี้ปลาสีน้ำเงิน
Fin fisk,
โอ้ย แซบเด้อปลานี่ นี่ แซะ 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 นี่ปลาแซบ Blå
Blå stål.
Blå stål. เห็นอยู่บ่ Se ikke. นี่ปลาสีฟ้า Blå Blå stål. ติดหยังบัดนี้ ติดหยัง นี่ได้อีกตัวแล้วจ้า ปลาแซบ ปลาแซบ เห็นบ่ <coughs> รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ดึงอันสุดท้ายพี่น้อง การใส่เบ็ดเมืองนอกเป็นแนวนี้ละจ้า อุ้ย เบิ่งนะผู้อยู่ลึกๆ นะก็มีเด้อผู้ อยู่ทางใต้ผู้ ใส่เบ็ดเมืองนอกเป็นแนวนี้ละจ้า ลอยเลาะลอยล่องขึ้นมาแล้ว
Ikke.
นี่
Hvitting.
มีคู่ปลาไหม
Hæ?
<laughs> Her mange.
Mange forskjellige.
Ja, forskjellig fisk.
Mange forskjellige.
นี่ลอยเลาะลอยล่องมาแล้ว
Lange sikkert.
<laughs> พู้น ปลายังลอยอยู่ ล่างแงะ ล่างแงะ ปลาดุก ปลาดุก
Ikke.
ล่างแงะมาแล้วพี่น้อง นี่ <laughs> อุ้ย นี่ ตัวใหญ่อยู่เด้อ ล่างแงะ <laughs> ปลาดุกใหญ่ เบิดแล้ว ได้ปลาดุก ดึงขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้อง เบ็ด ดึงขึ้นมาแล้วก็เสียบไว้แนวนี้แหละจ้า นี่แหละคือการใส่เบ็ดเมืองนอกพี่น้อง เป็นแนวนี้แหละจ้า นี่ แล้วแล้ว นี่จ้า ยามแล้วละพี่น้อง เห็นบ่ มีทุกปลาเลย <laughs> ผู้ใดอยากต้ม อยากแกง อยากปิ้ง อยากย่าง มาเอาเด้อจ้า ใส่เบ็ด Norway เป็นแนวนี้ละจ้า ใส่เบ็ดเมืองนอกพี่น้อง นี่เบ็ดที่ใส่แล้วก็เก็บแนวนี้จ้า เป็นจังได๋ ม่วนนำอยู่บ่จ้า มาเบิ่งใส่เบ็ด นี่ละจ้าปลา เกือบเต็มกะละมัง <laughs> มีคู่ปลาจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทุกๆ กำลังใจที่เข้ามาชมคลิป สละเวลามาชมคลิปให้จ้า หนาว <laughs> สิเมือแล้วจ้า ค่ำแล้ว 5 โมงแลงแล้ว มืดแล้วจ้า อยู่นี่ อากาศหนาวเย็นแล้ว ได้ปลาแล้ว พอแล้ว ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ เข้าป่าบ่ได้ก็ลงทะเล <laughs> มาชมบรรยากาศอยู่ทะเลเนาะ ม่วนนำอยู่บ่จ้า มีหยังกะติชมคอมเมนต์มาหน่อยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจสาวสกลผู้นี้หน่อยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้ว